แต่ก่อนนะคะ แขเคยคิดว่าครอบครัวที่สวิตเนี่ยคงไม่อบอุ่นแน่นอน เพราะว่าที่สวิตนะคะ พอลูกเรียนจบหาเงินได้เขาก็จะแยกมาอยู่ต่างหาก แขคิดว่าต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่กัน แต่พอย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ แขต้องเปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่ทั้งหมด ก็เพราะว่าครอบครัวที่สวิตนะคะ คืออบอุ่นมากๆ ด้วยความที่สวิตนะเป็นประเทศเล็ก แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนสะดวก จึงทำให้พ่อแม่และก็ลูกเนี่ยมาพบกันได้บ่อยมากๆ นี่นะคะคือแม่แฟนแขเองค่ะ อายุ 64 ปี ส่วนนี้ก็พ่อแฟนอายุ 71 ปี เขาสองคนนะเป็นแรงบันดาลใจให้แขอยากมีสุขภาพที่ดี เพราะจะได้มีแรงเที่ยวไปจนแก่เฒ่า ก็เพราะแม้เขาจะเลยวัยเกษียณแล้วนะคะ แต่เขาใช้ชีวิตได้น่าอิจฉามากๆ นี่นะคะพอถึงวันหยุดนะเขาก็จะชอบชวนแขนะคะ ไปทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยๆ อย่างวันนี้นะคะเขาก็ชวนแขกับแฟนเนี่ยไปขึ้นเขา ซึ่งแผนที่วางไว้ก็คือจะเดินทั้งหมด 11 กิโลเมตร โอ้แม่เจ้า เดินขึ้นลงรอบเขา 11 กิโลเมตร กับแดดที่ร้อนเปรี้ยง ร้อนจนแทบจะเรียกว่าไหม้ได้เลยค่ะทุกคน บอกตามตรงนะว่าไม่อยากไปเลย แต่เราก็ต้องโชว์ศักยภาพของสาวไทยให้เขาดูนะคะ ว่าเราทำได้ทุกอย่าง แต่จะบอกว่าเขาสองคนนะคะ แข็งแรงกันมากเดินไม่หยุดไม่มีหอบเลยจ้าส่วนแขนั้นนะคะ ไม่ต้องถามว่าหอบไปกี่รอบ คือนานๆเดินทีนะทุกคนแต่เขาว่าเดินกันเป็นประจำเลย ต้องบอกว่าคนสวิตเนี่ยเขาปลูกฝังให้ลูกหลานโตมากับธรรมชาติ ส่วนมากนะเขาก็จะพาลูกเขานะคะ ขึ้นเขากันตั้งแต่เด็กเลย พูดง่ายๆนะคะพอก้าวขาได้เดินได้นะคะ ก็พาเดินป่าเลยจ้าคือปกติบ้านเรานะจะไปไหนมาไหนก็เรียกวินมอเตอร์ไซค์ก็จบ แต่ที่นี่นะคะเขาเดินกันหนักมากๆ แถมภูมิประเทศที่สวิตนะคะ ก็จะไม่ค่อยจะมีทางเรียบนะคะ ส่วนมากก็ขึ้นเขาลงเนินโอ้โห เหนื่อยมากๆ ซึ่งการเดินข้ามเขาของเขาเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่ปกติมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กไทยอย่างเราจะไปสู้เขาได้ยังไง และเมืองที่แขมาเดินป่าเดินเขาวันนี้นะคะ มีชื่อว่าเมืองยาว Jaun ยาวกว่ายาวยาวกว่ายาวยาวอ่ะไม่ใช่ และเขาที่เรามาเดินวันนี้นะคะ มีชื่อว่า Gaslosen ซึ่งเป็นเขาที่แปลกแล้วก็หน้าตาเหมือนโดโลไมท์ที่อิตาลีมากๆ รูปทรงก็จะเป็นแบบแบนๆ ยาวๆ สูงๆตะงานมองมาได้จากไกลๆเลย คือถ่ายรูปออกมานะคะ ยังไงก็เหมือนอิตาลีมากๆ ซึ่งวันนี้นะคะ แขเดินรอบเขาอีกเขาเนี้ย จากฝั่งนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งเดินรอบไปกลับก็คือเหนื่อยมากๆ ใช้เวลาประมาณเกือบ 7 ชั่วโมงได้เลย แต่ก็บอกเลยว่าเป็นความเหนื่อยที่สนุกมากๆ แล้วก็บรรยากาศที่เราเดินระหว่างทางนะคะ คือมันสวยงามตลอดทางเลย คือมันคุ้มมาก และการเดินทางมาที่นี่นะคะ ยังทำให้เราสามารถมองเห็นยอดเขายุงฟราวได้ด้วย และสิ่งที่แขชอบที่สุดของการมาเดินป่าที่นี่คือแขได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนสวิต ได้มาใช้ชีวิตกับครอบครัวที่ทำให้แขรู้เลยว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แต่ความรักความใส่ใจนี่มีไม่น้อยลงเลยจ้า คือคนแก่ที่นี่นะคะ พอเขาแก่ตัวไปเนี่ยเขาก็จะไปมีชีวิตของตัวเองออกไปเที่ยวออกไปใช้ชีวิต เป็นคนแก่ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากๆ บอกเลยนะว่าถ้าใครมาเที่ยวสวิตในช่วงฟ้าเปิดนะคะ เราก็จะเห็นคนแก่คนเฒ่าของที่สวิตนะคะ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองเพชรอ่ะไม่ใช่ ถือไอ้ไม้ยาวๆแบบนี้นะคะ ไปเดินป่า ซึ่งนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆของคนที่นี่ นี่แหละค่ะแรงบันดาลใจที่ทำให้แขนะคะ ต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ต้องไปหัดเดินป่าเดินเขาเพื่อที่จะได้กลายเป็นคนแก่ที่มีแรง และก็เที่ยวได้ตลอดชีวิตเหมือนคนที่นี่จ้า